อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ประสบแด่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังเพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่มัสยิดอัลเราะห์มานนะครับหรือว่ามัสยิดบ้านหนองปลาหมอนั่นเองนะครับ ผมก็จะวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเพราะว่างานของแกนั้นจะ มีนะครับในวันที่ แปดนะครับคือวันเสาร์ที่แปดนี้แล้วนะครับวันนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่หกนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็เหลือเวลาอีกนะครับสองวันนะครับวันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวนะครับมัสยิดของท่านอิหม่ามอุมัรสุโอะนิดนึงนะครับว่าท่านนั้นได้นะครับดำเนินการเตรียมงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ขณะนี้นะครับผมอุสมานอุ่นแอบนะครับหรือว่า sakchai ounabe นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเลขาของสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็ จะ มารีวิวนะครับว่ามัสยิดแห่งนี้นะครับมัสยิดบ้านหนองปลาหมอนั้นได้เตรียมการไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับท่าน รองนะครับรองกรรมการจัดงานนะครับคือท่าน สักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยากจะรีวิวทางด้าน หน้าไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปพบกับท่านรองประธานจัดงานนะครับคือคุณรังสิมันโซมินนะครับ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะก็เป็นเต็นท์นะฮะเต็นท์ตรงนี้ก็เป็นเต็นท์อาหารนะครับจะเป็น เต็นท์ที่ จำหน่ายอาหารนะครับก็ทราบข่าวจากท่านรองประธานว่ามีประมาณสามสิบกว่าร้านนะครับซึ่งแต่ละปีนะครับก็อย่างที่เรียนให้ ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านว่าต้องมากันเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า อาหารหมดเร็วนะครับกว่างานนะครับก่อนงานจบทุกปีเลยนะครับปีนี้นะครับก็ได้ทราบกันมาแล้วว่าจะเพิ่มนะครับจะเพิ่มอาหารให้มากขึ้นนะครับ ก็อยากจะฝากนะพ่อแม่พี่น้องที่จะมาร่วมงานกันนะฮะก็รีบให้มาเร็วนิดนึงนะครับว่า เพื่อที่จะได้มาชมนะครับบรรยากาศของงานทั้งหมดนะฮะตั้งแต่งานเปิดงานนะครับว่าปีนี้นะครับมีใครเป็น ประธานจัดงานบ้างนะครับเป็นประธานในพิธีบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมจะรายงานให้ทราบนะขณะนี้นะครับผมพานะครับท่านผู้ชมนะครับที่จะมาร่วมงานนะฮะดูนะครับบริเวณงานทางเข้านะครับซึ่ง เข้ามาทางมิตรไมตรีซอยหกนั่นเองนะฮะหรือว่าเขาเรียกกันว่าซอยวูดูนะครับแต่สมัยก่อนนะเขาจะเรียกกันว่ามาเข้าซอยอ่ามัสยิดหนองปลาหมอนะครับแล้วเข้ามาซอยอ่ามัสยิดลำบุรีพวงนะเขาจะเรียกกันอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมี อ่า เขาเรียกว่ามีร้านอาหารนะครับคือวูดูนะครับก็คืออยู่หน้าปากซอยแล้วก็เลยติดกันเลยว่าไปไหนไปซอยวูดูนะครับซอยวูดูก็คือซอยทางเข้ามัสยิดหนองปลาหมอนั่นเองนะฮะแล้วก็ทางเข้ามัสยิดลำบุรีพวงด้วยนะครับซึ่ง มัสยิดลำบุรีพวงก็จะจัดก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะฮะก็โดยมีนะฮะคุณ ท่านอิหม่าม อนุสิทธิ์นะครับก็เป็นอิหม่ามประจำมัสยิดลำบุรีพวงอยู่นะครับก็ทุกปีท่านก็มาที่มัสยิดหนองปลาหมออยู่แล้วนะครับคือเป็นมัสยิดบ้านพี่บ้านน้องกันนะครับใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ทางนะครับหลังจากที่ท่านเข้ามาที่ซอย หกแล้วนะฮะท่านก็ เข้ามาทางตรงมาเรื่อยๆเลยครับตรงไปเรื่อยผ่านวูดูอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับผ่านมาทางวูดูหลังจากวูดูเสร็จปุ๊บท่านวิ่งตรงมาแล้วตรงมาตามถนนเรื่อยๆเลยนะครับมันก็มีทางโค้งนะฮะโค้งซ้าย เมื่อท่านขับตามโค้งซ้ายมาอีกประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับก็จะเห็นไฟนะฮะทางเข้ามัสยิดหนองปลาหมอแน่นอนนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บมา เจอนะครับทางโค้งซ้ายอีกนิดนึงนะครับก็ จะเห็นบริเวณ มัสยิดเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าท่านมาช้านิดนึงนะครับ สถานที่จอดรถของเรานะครับมีมากมายหลายหลายที่ก็ตามนะฮะที่ท่านเห็นจากด้านหน้านะครับตรงเชิงสะพานเห็นไหมครับมีที่จอดรถทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับลงสะพานมาก็มีจอดรถทั้งซ้ายทั้งขวาเช่นเดียวกันนะครับและก็บริเวณงานตรงนี้หน้างานเนี่ยหน้ามัสยิดนี้ก็มีที่จอดรถ อีกพอสมควรเลยนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าคนที่มาให้กำลังใจท่านอิหม่ามมัสอูดมากมายนะทุกปีแล้วจะมีผู้ที่มาร่วมงานกันมากมายก็เลยอยากจะให้ทางนะฮะท่านผู้รับชมรับฟังเพจนะฮะแล้วก็ผู้ที่จะมาร่วมงานนะฮะก็ รีบมากันเร็วๆนิดหนึ่งนะจะได้มีที่จอดรถนะฮะแต่ว่าถ้าท่านจอดไกลก็ไม่เป็นไรฮะเรามี มุสลิมอาสาของเราอยู่แล้วนะฮะจะมีรถนะฮะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะฮะไปรับ ส่งนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานอยู่แล้วนะครับถือว่ามัสยิดนี้เป็นอีกมัสยิดหนึ่งนะฮะที่มีการบริหารการจัดการที่ดีมากนะครับซึ่ง มีการ รับส่งนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานการรวมถึงนะครับบริเวณงานของเราก็ได้จัดกัน ไว้นะครับต้อนรับพ่อแม่พี่น้องมากมายนะครับ ที่ได้เห็นอยู่นี่ก็เป็นบริเวณมัสยิดนะฮะซึ่ง เราก็หลังจากที่เปิดงานนะฮะก่อนเปิดงานเราก็จะทำการละหมาดที่มัสยิดและมัสยิดนี้สวยงามมากนะฮะท่านด้านในนะท่านได้เข้าไปชมแล้วจะรู้ว่า เป็นมัสยิดที่สวยนะฮะด้านในจะมีไม้สักนะฮะด้านด้านในจะเป็นไม้สักสวยงามมากนะครับพื้นไม้สักนะครับ เสาไม้สักนะครับ ฝาไม้สักนะฮะแล้วก็มีด้านต่อเติมใหม่ก็คือด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นส่วนต่อเติมใหม่นะครับซึ่งเป็นในส่วนของงานปูนก็ถือว่า สวยงามมากนะครับที่นี่นะครับ นี่ผมก็พาท่านนะครับผ่านมาเรื่อยๆนะครับมาจนมาถึงนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นเวทีนะครับเวทีซึ่งเวทีขณะนี้นะครับก็กำลังเตรียมที่จะติดตั้งกันอยู่นะฮะทราบข่าวจากคณะกรรมการว่าหลังละหมาดวันศุกร์แล้วนะฮะเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะช่วยกันนะฮะตกแต่งเวทีนะครับรวมถึงนะครับที่ ทานน้ำชานะจะอยู่ด้านในทุกปีที่ทานน้ำชาจะก็จะอยู่ที่เดิมครับก็คือที่ใต้โรงเรียนนั่นเองนะครับ ปีนี้ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ใต้โรงเรียนนะครับแล้วก็ ทางขึ้นนะฮะทางขึ้นอ่ารับประทานน้ำชานะครับใต้อาคารเรียนนะก็จะเป็นจุดเช็คอินทุกปีจะอยู่ตรงนั้นนะครับ จะอยู่ตรงทางขึ้นนะครับถ้าท่านเคยใครที่เคยมาร่วมงานของ อ่ามาอ่ามัสยิดแห่งนี้นะครับบ้านหนองปลาหมอนะครับก็จะรู้ว่านะครับว่าจุดเช็คอินอยู่ตรงไหนนะครับเวทีนะครับ นี่ฮะที่เวทีก็ใหญ่มากนะครับแข็งแรงนะครับก็สามารถที่จะ ทำกิจกรรมของนักเรียนรวมถึงนะครับการถ่ายรูปร่วมกันนะฮะในระหว่างที่ งานเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการถ่ายรูปร่วมกันระหว่างคณะกรรมการประธานจัดงานหลายๆอย่างนะก็ถือว่าเป็นเวทีที่แข็งแรงใหญ่มาตรฐานนะครับ นี่นะครับ บริเวณงานนะครับก็ ตอนนี้นะครับกำลังนะครับเจ้าหน้าที่นะครับกำลัง เตรียมการกันอยู่นะครับมีในเรื่องของระบบไฟนะครับให้แสงสว่างนะครับรวมถึงระบบ น้ำนะฮะน้ำที่จะต้องทำการอาบน้ำละหมาดนะครับ รวมถึงน้ำที่เราจะต้องใช้จ่ายในงานด้วยนะฮะก็ร้านค้าต่างๆนะฮะก็ตอนนี้นะครับช่างไฟกำลังทำอยู่นะครับส่วนน้ำก็ ต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับล้างทำความสะอาดทุกส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับอันนี้คือในส่วนของนะครับ งานน้ำชานะครับเราจะรับประทานน้ำชากันนะครับใต้ตึกของโรงเรียนอนุสรณ์อับดุลเราะห์มานนะฮะ หรือว่าบ้านหนองปลาหมอของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับ รับประทานนะส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นห้องรับรองนะคือเป็นห้องประชุมก็เป็นห้องรับรองผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นประธานในพิธีประธานจัดงานนะครับรวมถึงผู้แขกผู้มีเกียรตินะครับแขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะก็จะไปอยู่กันในห้องนี้นะครับผู้ที่ต้อนรับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับทางประธานในพิธีประธานจัดงานก็ จะอยู่ในห้องประชุมอันนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับด้านหน้าของผมนี่ก็เป็นในส่วนของ มัสยิดหลังเก่านะครับมัสยิดหลังเก่าซึ่งเป็นมัสยิดไม้สักนะทั้งหมดนะครับภายในสวยงามมากนะครับผมก็มีโอกาสได้เข้าไปละหมาดหลายครั้งแล้วนะครับงานแต่ละครั้งก็ได้มีโอกาสเข้าไปละหมาดก็ถือว่าเป็นมัสยิดที่สวยงามมากนะครับในส่วนที่เห็นตรงนี้ก็เป็นในส่วนที่ต่อเติมใหม่นะครับเป็นในส่วนของปูนนะครับก็ถือว่ามีการตกแต่ง <coughs> ได้สวยงามมาก นะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับมาร่วมงานกันให้มากๆนะครับมาให้กำลังใจท่านอิหม่ามมุฮัมมัดซูโอะของเรานะครับรวมถึง ชุมชนนี้นะครับชุมชนมัสยิดบ้านหนองปลาหมอด้วยนะครับยินดีนะครับที่จะต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานกันทุกท่านนะครับอาหารของเราก็มีหลากหลายเหมือนทุกปีนะครับก็ อาจจะหมดเร็วนิดนึงนะแต่ปีนี้ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบแล้วว่าทางคณะกรรมการนั้นจะเสริมอาหารไว้ให้เผื่อที่จะให้ทางพ่อแม่พี่น้องนั้นมาช้านิดนึงแต่ว่าก็ได้มีโอกาสได้รับทานกันนะครับ นะครับก็นี่นะครับผมก็จะให้ดูบริเวณงานคร่าวๆก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับความพร้อมไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะจะให้คุยกับนะครับให้ได้รู้จักนะครับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณรังสิมันโซมินนะครับซึ่งท่านเป็น รองประธานกรรมการนะครับรองประธานจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยากจะให้พบกับ คุณรังสิมันเลยนะครับ นี่นะครับก็คือคุณรังสิมันนั่นเองครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับเลยกุ้ม
ครับท่านในฐานะที่ท่านเป็นที่รองเป็นรองประธานอยู่ในขณะนี้นะครับอยากจะถามท่านนิดนึงว่างานขณะนี้นะครับมีความคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เอ่องานเราเตรียมพร้อมทั้งหมดอยู่แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับผม
เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเข้าจัดเข้าที่ให้เรียบร้อย
ครับผม
แต่ของมีครบทุกอย่างแล้ว
ครับผมก็รอหลังจากละหมาดวันศุกร์ก็
วันศุกร์แล้วพร้อมๆกัน
คราวนี้ผมถามท่านรองประธานนิดนึงครับว่า ผมนะตอนนี้ผมรู้ว่าเข้ามาทางซอยมิตรไมตรีซอยหก
ครับ
นะครับแต่ว่าทราบข่าวมาว่ามันเข้าได้หลายทางมาก
ครับ
นะอยากจะให้ท่านรองประธานช่วย แนะนำกับผู้ที่จะมาร่วมงานนี้นิดนึงว่าเข้ามาทางไหนได้บ้างครับ
เอ่อถ้ามาทางลำลูกกา
ครับ
ให้เข้าทางเอ่อ สนประชาสำราญ
สนประชาสำราญ
แล้วก็วิ่งวิ่ง เลี้ยวขวามาถึงซอยสิบสอง
ครับ
ของไอ้ ซอยสิบสอง
ครับ
จะมีทางบอกมาตลอด
ก็ก็เลี้ยวเข้ามาก็อาจจะต้องผ่านมัสยิดลำบุรีพวง
ลำบุรีพวง
อ๋อครับผ่านมาแล้วก็ตรงมาเลย
อันฮิดายะลำบุรีพวง
ครับตรงมาก็จะเจอไฟ
เจอไฟเลี้ยวขวาก็จะมัสยิด
เลี้ยวขวาเข้าเข้างานได้เลย
หนองปลาหมอ
ครับผม
ครับ
ครับร้านค้าปีนี้นะครับมีได้ทราบข่าวจากคณะกรรมการว่ามีสามสิบกว่าร้านนะครับ
ครับ
มีร้านอะไรบ้างนะครับเป็นร้านไฮไลท์ที่ว่าต้องมารีบมา มาชิมกันเร็วๆไม่งั้นจะหมดนะครับ
อ๋อมี
ท่านรองพอทราบไหมครับว่ามีร้านอะไรบ้างครับ
ก็ที่เห็นเห็นที่ขายดีที่สุดก็มีแกงปลาไหล
แกงปลาไหลนะฮะใช่ฮะ
ครับ ผัดยาประยูน
ครับเป็นเป็นผู้นำมานะฮะนำมาบริจาค
นำมา บริจาคฮะไม่ไม่เก็บตังค์ไม่ไม่ไม่เอาเงิน
ครับผม ครับ ครับทั้งทุนทั้งกำไรมอบให้มัสยิดหมด
เรียบร้อยหมด
ทุกทุกร้านเลยป่ะฮะจะเป็นลักษณะนั้นหมดเลย
เป็นทุกร้านหมดนะ
ครับผมก็เอาทั้งทุนทั้งกำไรยกให้กับมัสยิดหมดเลย
ครับ มีเนื้อสะเต๊ะมีไก่
ครับ
อบโอ่ง
ครับ
แล้วก็พระจำปลาดุกฟูนี่ลือชื่อมาก
ครับผมที่นี่นะครับ
ลูกอดีตต้อยหม่ำลูกสะใภ้ลูกต้อยหม่ำสะและ
อ๋อเป็นคนปรุงเอง
ยอของมูฮัมหมัดยีมัดโซโอแหละ
อ๋อครับก็ถือว่า เรื่องอ่า
บ้านเขาหลังนี้
ยำปลาดุกฟูนี่ต้องต้องเข้าเลยใช่ไหมฮะ
เขาเลยฮะเขามีบ่อปลาอยู่
อ๋อก็คือหลังนี้เลยใช่ไหมหลังที่เห็นอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยหลังรถตรงไปเนี่ย
นะฮะหลังหลังเต็นท์นี่ฮะก็เป็นเจ้าของอ่าผลิตภัณฑ์ยำปลาดุกฟูเนี่ยซึ่งอร่อยมากเพราะว่าท่านมีบ่อปลาดุกเอง
ครับ มีเอง
ครับผมท่านก็รู้วิธีการทำรู้วิธีการเลี้ยงว่าเลี้ยงไงจะให้อร่อยด้วย
ครับผม
นะครับก็นะครับอยากจะถามรองประธานจัดงานอีกนิดนึงครับว่างานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะเริ่มตั้งแต่เวลากี่โมงฮะ พอพอทราบไหมครับ
อ๋อ อืมแม่ไม่ได้อ่านเลย
ครับไม่เป็นไรก็ถือว่าทาง
ตอนนี้กิจกรรมของโรงเรียน
ทางท่านอิหม่ามนั้นก็ได้แจกการ์ดไว้มากมายนะฮะก็คิดว่าแจกการ์ดประมาณ สามพัน ใบนะผมได้ทราบข่าวจากท่านมาว่าท่านก็แจกเยอะเพราะเพราะทุกปีที่นี่นะฮะจะมีคนมาร่วมงานกันมากนะเพราะว่า
สิบสามนาฬิกาจะเปิด
สิบสามนาฬิกา
จะเปิดอาคารมัสยิดใหม่
อ๋อครับครับผม แล้วก็ หลังจากตอนนี้นะฮะหลังจากที่เรามาร่วมงานกันแล้วเนี่ยครับผมอยากจะถามนิดนึงว่าในงานเนี่ยฮะหลังนั้นหลังจากที่เรามีร้านอาหารแล้วนะครับ
ครับ
เรามี จุดน้ำชาแล้วนะครับและจุดรับบริจาคอยู่ตรงไหนครับผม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 จำไม่ได้ผมมาทุกปีเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ตรงไหนบ้างครับจุดรับจุดจุดบริจาคเผื่อคนที่มาแล้วจะหาที่รับบริจาคไม่เจอ จะ
น่าจะข้างหน้าครับ
น่าจะเป็นด้านหน้านะครับคือจุดนี้อาจจะเป็นจุดรับบริจาคด้วยและจุดคัดกรองด้วย
ด้านหน้าเลยครับ ครับคัดกรองด้วย
ครับผม
เพราะจะมีเครื่องตรวจสองของเครื่อง
ครับ
จากจาก อาสา
ครับผม
อาสา
ได้ครับก็คือมีการเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับ
เตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ
แล้วก็ส่วนในส่วนของอ่าหน่วยรักษาความปลอดภัยหรือว่าหน่วยที่จะรับรถเนี่ยทุกปีเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ
มีอยู่แล้วครับ
ปีนี้รถมันเยอะแล้วก็สถานที่จอดรถอาจจะไม่พอเนี่ยเราเตรียมการไว้ยังไงบ้างครับ
พอฮะเพราะมีเปิดไปทางข้างนอกก็มีฮะที่จอด
มีมีด้านนอกด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับ
ด้านนอกนี่คือด้านที่อ่าเลี้ยวเข้ามาจากลำบุรีพวง
เลี้ยวเข้ามาขวามือ
หรือไม่งั้นตรงมาเนี่ยฮะเราจะมีที่จอดรถตรงนั้นด้วย
ครับ ซ้ายมือ มีจอดรถหมด
ก่อนก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยฮะเตรียมไว้หมดแล้ว
ครับก่อนเลี้ยวซ้ายก็เตรียมไว้แล้วเป็นคันใหญ่อยู่เป็นที่ถมไว้
ครับผม ครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเพจนี้นะครับท่านอุมัสซุโอะเนี่ยฮะท่านอิหม่ามท่านเนี้ยท่านเป็นกรรมการ ของกรุงเทพมหานครด้วยนะฮะท่านก็เลยมีผู้ที่จะต้องมาร่วมงานกันมากมายนะครับก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าถ้ามาเร็วได้ก็ดีแต่ถ้ามาช้าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามีที่จอดรถพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่นะ
นะครับก็นะครับอยากจะรบกวนท่านรองประธานนะครับมีอะไรที่จะฝากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ให้มาร่วมงานกันบ้างครับ
ขอเรียนเชิญ คนที่
ครับ
ใช้มาใช้บริการ
ครับ
มัสยิด
ครับ
ก็ให้ช่วยสนับสนุนอันนี้ด้วย
ครับผม
เพราะคนที่บริหารตอนนี้ก็เด็กรุ่นใหม่หมดเลย
ครับผม ก็มีผู้ผู้ใหญ่ก็คอยหนุนหลังอยู่ช่วยแนะนำอยู่
หนุนหลังอยู่ครับ
นะครับก็คือการจัดงานครั้งนี้ก็เหมือนทุกครั้งก็คือนำเงินมาบำรุงมัสยิด
อิหม่ามก็เด็ก มัสยิด
บำรุงโรงเรียน
โรงเรียนครูสอนศาสนา
ครูสอนศาสนานะครับ
แค่นี้ครับ
ครับก็ทุกปีเราก็ใช้เงินกัน เต็มอัตราศึกอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งนั้นว่าเงินในแต่ละปีก็ต้องให้ทางครูสอนศาสนาด้วย
ด้วย
บำรุงการศึกษาด้วย
ครับ
รวมถึงบำรุงมัสยิด
เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทครับ
เดือนหนึ่งครูต่อคนใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยฮะ
ก็คือค่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็อยู่ประมาณ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทปีหนึ่งก็แสนกว่าบาทละ
ครับ ครับแสนแสนกว่าบาท
ครับครับผม ก็นะครับอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะมาให้กำลังใจท่านอิหม่ามอุมัสโซโอะกันนะครับซึ่งท่านเป็นอิหม่ามนักพัฒนานะฮะเป็นอิหม่ามนะฮะซึ่งมีความสามารถคนหนึ่งนะครับที่มีคนรู้จักมากมายนะก็อยากจะฝากนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะมาให้กำลังใจท่านอิหม่ามอุมัสโซโอะของเรานะครับแห่งบ้าน หนองปลาหมอของเรานะครับคือมัสยิดอับอัลดุรเราะห์มานนะครับ
เราประมาณบ้านหนองปลาหมอ
นะครับก็ท้ายนี้นะครับขอ อยากจะให้ท่านรองนะครับท่านรองประธานจัดงานนะฮะได้นะครับฝากอะไรกับพ่อแม่พี่น้องที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้หรือว่าฝาก เรียนเชิญนะฮะให้มาร่วมด้วยช่วยกันหรือให้มาร่วมงานกันด้วยครับผม
ก็ฝากเชิญพ่อแม่พี่น้อง มาช่วยร่วมช่วยกันกัน เพราะว่าที่นี่ก็ ก็ไปช่วยที่อื่นเหมือนกัน
ครับก็
สนับสนุนกันอยู่ตลอดอยู่แล้วอยู่แล้ว
ครับครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ว่าทุกครั้งนะฮะที่ผมไปตามงานมัสยิดต่างๆนะฮะก็จะเจอนะครับท่านอิหม่ามวัสโอะนะครับพร้อมทีมงานอยู่แล้วนะที่ไปช่วยเหลือนะหรือว่าไปทำบุญไปกินงานน้ำชาตามมัสยิดต่างๆก็เราก็ได้เจอกันนะก็ทักทายกันเรื่อยๆนะครับก็งานนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับที่จะแจ้งให้ท่านทราบนิดนึงว่าประธานในพิธีในงานนี้คือท่านอาจารย์สมศักดิ์นะครับสุนาทสุนาทวนิชกุลนะครับซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการบริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีละโวนะครับ นะครับส่วนประธานจัดงานก็คือนาวาอากาศตรีนะครับขจรศักดิ์มีนสิริวัฒนานะซึ่งท่านเป็น ทะเป็นนายทหารนะครับท่าอากาศยานทหารกองบินหกนะครับซึ่งอยู่ที่ดอนเมืองนะครับท่านก็ให้เกียรตินะครับมาร่วมเป็น มาร่วมงานและเป็นประธานจัดงานนะครับส่วนประธานในพิธีก็คือท่านอาจารย์สมศักดิ์สุนาทวนิชกุลนะครับซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการบริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีละโวนะครับแล้วก็ยังมี รองประธานจัดงานนะครับซึ่งมีท่านรังสีมันโซมินนะก็คือท่านนี้นะที่ได้ให้เราสัมภาษณ์กันนะครับแล้วมีฮัจยีดาวุฒจรกานะครับซึ่ง ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับท่านก็มีประกอบธุรกิจอะไรหลายอย่างนะครับตอนนี้ท่านก็อยู่แถวแถวบางฉลงนะครับบางฉลงก็คือแถวแถวถนนเทพารักษ์นะครับก็ท่านก็จะมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับรวมถึงนะครับอาจารย์ฮัจยีมูฮัมหมัดอาลีม่วงมั่นนะครับ แล้วก็รอร้อยเอกนะครับอนุวัฒน์เปี่ยมปีชานะครับ แล้วก็ท่าน เรืออากาศนะครับดำรงร้อยเอกนะครับขอขอประทานโทษนะครับร้อยเอกดำรงม่วงมั่นนะครับแล้วก็มีพันอากาศเอกนะครับนเรศแสงมานะครับแล้วก็มีพันอากาศเอก รัฐพลสุโอะนะครับและอีกท่านหนึ่งครับพันพันตำรวจพันอากาศตรีนะครับพันอากาศตรีรณชัยโซมินนะครับรวมถึงนะครับท่านสุดท้ายที่เป็นรองประธานจัดงานก็คือนายประพัฒน์นะครับโยฮันเงาะนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะฮะมาใครที่เป็นเพื่อนท่านรองประธานต่างๆเหล่านี้นะที่ผมแจ้งไปแล้วก็ ให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะมาให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ บุคคลสำคัญเลยก็คือท่านอิหม่ามอุมัรสุโอะนะครับเป็นประธานอำนวยการนะครับแล้วก็มีซึ่งท่านยังเป็นคณะกรรมการอิสลาม ประจำมัสยิดด้วยนะครับแล้ว นะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าท่านเป็นกรรมการกลางของอิสลาม นะครับจังหวัดประจำกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแล้วก็ท่านยังเป็นนะครับอีกหลายๆตำแหน่งนะครับยังเป็นอาจารย์นะครับสอนอยู่ที่โรงเรียนนพนะครับเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดนี้แล้วก็เป็นที่ปรึกษาอีกหลายๆที่นะฮะรวมถึงเป็นที่ปรึกษาของสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทย ที่ กับผมได้มาถ่ายทำนะครับมารีวิวที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคณะกรรมการนะครับต่างๆนานานะครับที่ ร่วมงานอีกหลายๆท่านนะอย่างเช่นอาจารย์สมศักดิ์นะครับหรืออุสมานซูโอะนะฮะจะเป็นคอเตบนะครับฮัจยีมูฮัมมัดซูโอะนะฮะซึ่งเป็นอาบิลันนะครับมีนายอุสมานซูโอะนายอับดุลมานาบ สุโอดีนะครับนายลุกมานซูโอะนายบัญญัตินะครับสุนิสุริวงศ์นะครับนายวสันต์นะครับรักษาเดชนายอนุสิทธิ์สุโอะนะครับนายสุวัชชัยนะครับวังสตางนะครับนายสมศักดิ์มะลิซอนนายวิรัตแสงอรุณนะครับนายจักรินสุโอะแล้วก็ท่านสุดท้ายนะนายบรรหารนะครับประดับญาตินะฮะซึ่งก็ เป็นคณะกรรมการของมัสยิดนั่นเองนะครับ ก็นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์อีกหลายๆท่านนะฮะก็ถ้าผมกล่าวนามไม่ครบก็ต้องขอมาอัพด้วยนะครับกรรมการกิตติมศักดิ์นะที่ เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ที่จะมาต้องร่วมงานในวันนี้ด้วยก็มีฮัจยีนะครับจีรวัฒน์มินศรีนะครับซึ่งท่านเป็นผู้บริหารนะครับของห้างหุ้นส่วนจำกัดจงพัฒนาการช่างนะครับมีอิหม่ามฮัจยีอิสมาแอนมีสุวรรณนะฮัจยีวรวีมะกูดีนะครับก็มีคนดังๆนะครับคนที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านนะฮะที่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์กันนะครับรวมถึงนะครับอิหม่ามฮัจยีมุตตัดนะครับเปียมินนะครับฮัจยีอาจารย์ฮัจยีอิรฟานเปียมินนะครับอิหม่ามสงบโซเฮงนะครับคุณวรวิทย์วงสุวรรณนะครับฮัจยีมุตตฟานะครับวันชัยหรือว่าวันชัยนะครับ ฤทธิ์พจน์นะครับนายสรพงษ์ สุวรรณบำรุงนะครับ พลตำรวจตรีนะครับนฤทธิ์สุดใจธรรมนะครับดรสถิตกุมารนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขอมาอัพด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านอิหม่ามอุมัรสุโอะของเรานั้นได้ไปร่วมงานนะฮะและได้ไปทำกิจกรรมหลายๆท่านนะฮะทำให้ผู้ที่ร่วมงานกับท่านนะครับผู้ที่มาเป็นประธานกับท่านและมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของท่านนั้นหลายหลายหลายท่านท่านมากนะครับก็ถึงบอกว่าท่านอิหม่ามท่านนี้เป็นอิหม่ามนักพัฒนาเป็นอิหม่ามคนเก่งนะเป็นอิหม่าม ที่ดีคนหนึ่งนะครับที่เราสมควรที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะให้มาให้กำลังใจท่านอิหม่ามท่านนี้กันนะครับก็หวังว่านะครับในวันเสาร์ที่แปดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะเราคงจะพบกันนะฮะที่มัสยิดอัลเราะห์มานนะครับบ้านหนองปลาหมอแห่งนี้นะครับผมนะครับในนามนะครับของสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับก็ ขอนะครับมาอัพนะครับถ้า ข้อมูลหรือข้อข้อความที่อ่านชื่อของท่านไปอาจจะไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่านะครับการที่เรานะครับได้มีโอกาสมาร่วมงานกันมาร่วมด้วยด้วยด้วยกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการที่สำคัญกว่านะครับก็ท้ายนี้นะครับก็ขอร้องนะครับตอบแทนนะครับความดีของทุกท่านนะฮะและขอให้ท่านนะเป็นกำลังใจให้กับ ท่านนะครับอิหม่ามอุมัรสุโอะนะครับซึ่งท่านเป็น อิหม่ามของมัสยิดแห่งนี้นะครับแล้วก็อยากจะมาให้ มาทำบุญกันนะครับเพื่อที่จะให้มัสยิดแห่งนี้นั้นได้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆรวมถึงเงินต่างๆที่ได้ก็จะเอามาพัฒนาโรงเรียนนะครับรวมถึง จ่ายนะครับเงินเดือนครูนะครับรวมถึงอุปกรณ์การเรียน แล้วก็ซ่อมแซมมัสยิดที่ท่านเห็นอยู่นะครับว่าบางบางอย่างก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ขอฝากพ่อแม่ทุกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวันเสาร์ที่แปดมกราคมสองห้า หกห้านี้นะครับกับผมนะครับอุสมานอุ่นแอบนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าบาวิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ ฮิวะบะเราะกาตุฮ์